ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็ มาชมกันกับพระสมเด็จนะครับนะ ผมก็มีตัวอย่างนะครับคือตัวอย่างสามตัวอย่างเนี่ยมาให้ดูนะครับ ชุดบนเนี่ยนะครับคือพระเก๊นะครับนะนี่คือพระเก๊หมดเลยนะครับ มาองค์สามองค์ล่างเนี่ยนี่เป็นยุคต้นนะครับนะเป็นพระแท้นะครับของหลวงปู่โตนะครับนะอันนี้ก็พระแท้นะครับนะแต่เป็นยุคปลายนะครับ ยุคกลางก็จะคล้ายๆกันนี่แหละเนาะคือผมไม่เอาลงมานะครับนะคือดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับนะ คือมีหลายท่านนะครับที่ถามผมเข้ามาว่ายังไม่เข้าใจในการดูพระ สมเด็จนะครับนะว่าพระแท้พระเก่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะพระเก๊เป็นอย่างไรเงี้ย ทีนี้ผมจะบอกงี้นะครับนะอ่าจำให้ดีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ พระแท้นะครับนะของสมเด็จโตท่านนะครับ ของท่านจะมีเอกลักษณ์เป็นลักษณะแบบนี้นะเอาพระแท้ก่อนเนาะ นะท่านชมนะนะครับนะเดี๋ยวผมจะขยายให้ทุกท่านชมชัดๆอย่างนี้เลยนะครับนะเอาชัดๆอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ แบบนี้เลยนะครับเนาะ พระแท้นะครับนะของสมเด็จโตนะครับ คือเอกลักษณ์ของท่านนะครับนะจำให้ดีนะครับเอกลักษณ์ของท่านนะครับให้ท่านดูที่เศียร นะครับนะ ดูที่หัวหรือที่เศียรนี่แหละนะครับ จะเหมือนกับดอกบัวตูม นะครับนะบอกบัวหลวง นะครับจำให้ดีนะครับนะผมจะบอกให้นะครับให้ท่าน ดูที่ หัวก่อนเลยถ้าท่านเห็นทรงพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยนะครับนะให้ท่านสังเกตดูอันดับแรกคือดู ทรงพิมพ์เขา ว่าเป็นอย่างนี้ไหมแล้วก็มาดูที่เกศก่อนเลยนะครับนะถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับเนาะอันดับแรกท่านมาดูที่ เศียรก่อนเลยดูที่หัวท่านว่างั้นนะนะครับนะ ว่าหัวท่านเหมือนดอกบัวตูมไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดูนะครับนะพระเก๊พระเก่านะครับ แล้วก็ยุคกลางก็จะเหมือนกันนี่แหละนะครับนะจะแตกต่างกับยุคต้น นะครับ ยุคปลายนะครับนะ ก็จะแตกต่างกับยุคต้นเดี๋ยวผมจะยุคปลายให้ดูว่าเป็นอย่างไร ท่านก็จำให้ดีๆนะครับอ่าท่านท่านชมนะ อย่างนี้นะครับนะยุคต้นคืออย่างนี้ นะครับเศียรท่านเป็นอย่างนี้นะครับนะทีนี้ท่านดูยุคยุคปลายนะนี่ เศียรท่านจะไม่เหมือนดอกบัวตูมแล้วทีเนี้ยนะครับนะท่านต้องเข้าใจตรงนี้นะครับระหว่างยุคต้นกับยุคปลายนะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ยุคปลายเนี่ยเศียรท่านจะเหมือนกับ ลูกมะตูมนะครับนะท่านเข้าใจนะครับนะ มันจะแตกต่างกับพระเก๊ นะครับเดี๋ยวผมจะพระเก๊ให้ท่านชม ดูท่านดูนะ นี่นี่คือพระเก๊ นะครับ ส่วนเศียรพระเก๊นั้น เนี่ยเลียนแบบนะครับนะเลียนแบบออกมาอ่าบอกว่าเป็นผลมะตูมมันไม่ใช่นะครับนะเห็นไหม อ่าเนี่ยผิดหมดแหละแล้วมีหูด้วยนะเห็นไหมของแท้เขาไม่มีนะครับนะดูเห็นไหมดูหัว เห็นไหมนี่นี่ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนะ จะเป็นองค์ที่คมชัดคมชัดก็คมชัดแบบนี้ยุคปลายนะครับเอาดูผมจะให้ท่านดูนี่เห็นไหมนี่เขาทำสี นะครับนะ เนี่ยของเก๊เก๊ผิดทั้งทรงพิมพ์ผิดทั้งเนื้อ นะครับนะเอาท่านผมให้ท่านชมแบบ อย่างซุ้มไงเห็นไหมเส้นซุ้มเห็นไหมท่านสังเกตดูไหม เห็นไหม เขาพยายามทำเลียนแบบแต่ไม่เหมือนเห็นไหมเสมอกันเท่ากันแทบจะเท่ากันไปหมดเลยอย่างเนี้ยมันทำกิ่วแต่มันไม่กิ่วแบบธรรมชาติเขานี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยท่านชมเห็นไหม นี่ผมเปรียบเทียบไปดูนะเห็นไหม อ่าการเล้าเล้าแตกครึ่งเล้าอย่างไรเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เขาของเก๊เนี่ยเห็นไหม ยุคปลาย นะครับมันก็พยายามทำเลียนแบบให้เหมือนนี่แหละเนี่ยอย่างเงี้ยมันคมชัดเกินเห็นไหมกระทั่งฝ่าเท้ายุคปลายนะครับนะเห็นไหมเนี่ย ใครบอกว่าสวยไม่สวยนะครับนะทื่อผิดทรงพิมพ์เนี่ยมีหูมีหางแล้วก็ดูที่เกศเขาดิ เห็นไหมมันใหญ่ไหมกกเกศอะไม่ใหญ่นะของเขานี่กกเกศใหญ่นะเนี่ยท่านเห็นไหม เห็นไหมแล้วสีเนื้อพระเนี่ยเขาสีโซนนี้นะครับเขาเป็นสีแบบสีมวลสารทั้งหลายนะครับเป็นธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งไอ้พวกนี้ปรุงแต่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลย ชั้นธงชั้นฐานเห็นไหมมันทำออกมา นี่เห็นไหมใกล้เคียงไหมกับของแท้ นะครับนะเขาจะมีความโหนกนูนกว่ากันนะครับเนี่ยเห็นไหม ยุคปลายนะครับนะเนี่ยยุคปลายอ่ะจะเป็นอย่างนี้เป็นผลมาตูมแล้วเลื่อมนะครับเลื่อมมัน ไอ้นี่ละเลื่อมยังไงล่ะเห็นไหม อ่ามันก็พยายามทำให้เหมือนแบบแต่มันไม่ใช่นะครับ ทีนี้ผมจะให้ท่านชมอย่างนี้อ่า มาชมยุคต้นให้จบ คอร์สนะครับนะทีนี้ยุคต้นน่ะนะครับ ทำไมผมต้องบอกเสียนเหมือนดอกบัวตูมคือเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับนะเนี่ย รุ่นแรกๆที่ท่านสร้างออกมานะครับแล้วทีนี้มาดูเนื้อ เนื้อนะครับนั่นนี่เขาจะต้องเป็นมวลสารแบบนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับนะ แล้วเนื้อของเก๊อ่าผมจะให้ท่านชมที่ผมหักให้ท่านชมนะ นี่ นี่คือเนื้อของเก๊ นะครับเห็นไหม มีอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พระเก๊เนี่ยที่มันบอกทำเป็นยุคปลายเนี่ยผมหักนะครับเนี่ยผมทำคลิปให้ทุกท่านดูเนี่ยเห็นไหม เหลี่ยมก็จะคมเนี่ยคมกริบเลยเขาอัดด้วยเครื่องเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับนะ เนี่ยอย่างเกตโยอย่างเงี้ยอ่าผมให้ท่านชมเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมของเก๊นะครับใครมีทรงพิมพ์แบบเนี้ยที่มันออกกัน YouTube มันเอาลงคลิปน่ะคือของเก๊นะครับนั่นนี่ผมจะหักเนื้อให้ดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมหักออกแบบนี้เลยให้ทุกท่านชมนะครับเนี่ยพระอัดเห็นไหม เนี่ยเหลี่ยมเลื่อมเนี่ยคมกริบนะครับนะ เนี่ยมันพยายามทำเลียนแบบมันไม่เป็นธรรมชาติ นี่ท่านดูเนื้อแท้เขานี่เป็นอย่างนี้เห็นไหม เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนี่เลย นะครับ เนี่ย ยุคต้นนะครับ ยุคปลาย หรือยุคกลางนะครับนะ เนื้อมวลสารเขานะจะต้องเป็นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ปูนขาวหรือปูนปัตเตอร์แบบนี้ อ่านี่ปูนขาวธรรมดาหรือปูนปัตเตอร์ที่โบกแขนขาหักนะครับนะเดี๋ยวค่อยชมนะครับเนาะ เดี๋ยวผมให้ท่านชมนะครับนะนะเอาท่านชมให้หมดนะท่าน ท่านพยายามสังเกตดูนะ ผมให้ดูที่เศียรหรือหัวท่านเห็นไหมจะเหมือนดอกบัวตูมไหมดอกบัวหลวงอะนะครับนั่นนั่นคือสัญลักษณ์ของหลวงปู่นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยคือเนื้อเน่านะครับ พิมพ์ทรงเขาอย่างนี้ซุ้มอย่างนี้ฐานอย่างนี้ใหญ่นะครับนั่นเนี่ย รอยเนื้อเน่ารอยเป็นธรรมชาติ นะครับนะผมเคยบอกทุกท่านแล้วเนี่ยหลุมเล็กหลุมใหญ่ เนี่ยทางข้างเนี่ยแตกเหมือนกับก้อนเมฆเขาเป็นหินแล้วนะครับเราดูหนึกนุ่มดูดวนตาดูไม่แข็งกระด้างนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างไม่แดงกันนี่เลย อย่างเงี้ยเห็นไหม เขามีแต่เขามีไม่เยอะนะครับนะแต่ของเก๊บางพิมพ์บางทรงนะโอ้โหเกลื่อนเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะชมก่อนแต่ละพิมพ์นะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นี่ท่านเห็นเศียรไหม เห็นไหมครับเห็นไหมเหมือนดอกบัวตูมไหม นะครับให้สังเกตดูที่เศียรหรือหัวนะครับนะนี่คือสัญลักษณ์ ของหลวงปู่นะครับนะ เขาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ยุคต้นนะครับนะยุคต้นจะเป็นแบบนี้ นะครับผมเน้นแล้วนะครับนะนี่เห็นไหมความเป็นธรรมชาติเขา ฐานเขาก็อย่างนี้อย่างที่ผมบอกซุ้มอย่างนี้ ทรงพิมพ์อย่างนี้นะครับนะดูหนึกนุ่มดูนวลตาเนื้อจะละเอียดเป็นมันเลยนะครับนะ เนี่ยท่านท่านชมที่เศียรนะครับเห็นไหมเหมือนดอกบัวตูมไหม นี่คือสัญลักษณ์ของหลวงปู่นะครับนะเอาง่ายๆอย่างนี้เนาะพอท่านดูดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้แล้วดูทรงพิมพ์แล้วแล้วท่านก็ดูเนื้อ นะครับนะดูเนื้ออย่างเงี้ยนะครับแต่ละเหลี่ยมแต่ละที่เขาจะมีเนื้อเขาอยู่ นะครับนะนี่ เนื้อในเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคือต้องมีมวลสารนะครับนะเดี๋ยวผมได้ท่านชมไปทีละน้อยทีละน้อยเนาะว่าองค์ไหนมีบ้างนะครับนะที่แตกๆหักๆเขาจะมีให้เห็นอยู่นะครับนะเราส่องเข้าไปเห็นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเขาจะเห็นเม็ดมวลสารอยู่เลยนะครับนะอันนี้จะเป็นหลุมบ่ออย่างเงี้ยนะครับนะเนื้อเน่าอย่างเงี้ย นะครับแต่อย่างนี้ไม่เห็นนะแคลไซต์เขาจะทับถมนะครับเนี่ยเห็นไหมไขนวลเทาเขาจะถมไม่เห็นนะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ให้ท่านสังเกตดูนะครับถ้าท่านใดมีนะครับนะเขาจับเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยอย่างเงี้ยเขาอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมไอ้เม็ดแดงอ่ะ เนี่ยให้สังเกตให้ท่านสังเกตดูข้างแบบนี้เลยนะครับนะ เนี่ย อ่า บางองค์ก็จะสมบูรณ์นะครับบางองค์ก็จะไม่เห็นนะครับนะทีนี้เรามาดูยุคปลายนะครับที่ผมบอกว่าเกศท่านทำไมถึงเหมือนกับ อ่าดอกบัวตูมนักหนานะครับนั่นเนี่ยอย่างเป็นพิมพ์อ่า ฐานคู่เนี่ยท่านเห็นหน้าไหมเหมือนผลมะตูมเล็กๆไหม อันนี้เป็นควันมะตูมเนาะอันนี้ก็เป็นผลมะตูมอย่างเงี้ยนะครับท่านเห็นไหมเห็นโกเกตไหมใหญ่ไหม ปลายๆเขาก็เรียวๆนะครับถ้าสังเกตดูเขาจะอย่างนี้เลย นะครับนะคือนี่คือยุคปลาย แล้วก็มาดูทรงเจดีย์เนี่ยท่านเห็นไหม ผลผลเหมือนผลมะตูมไหม เห็นไหมโกเกตเขาใหญ่ปลายเกตก็จะเลี้ยว นะครับเนี่ยยุคปลายนะครับนะพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ใบหน้าหรือพระพักตร์ท่านเนี่ยจะเหมือนกับผลมะตูม คือจะมีแต่ยุคปลายนะครับนะ อ่าแม้กระทั่งเกศชโยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเหมือนกับดอกบัวตูมนะครับนะ แต่นี่เป็นยุคปลายนะเห็นไหมเนี่ยเหมือนลูกเหมือนลูกมะตูมไหมเห็นไหมโกเกตใหญ่ไหมปลายเกตเดียวไหม นะครับท่านดูอย่างนี้นะครับนะอย่างนี้เลยนะครับ อ่าจะจะได้ทั่วถึงยาวๆนะทีนี้เรามาดูพระเก๊กันนะครับนะว่าจะอย่างไรอ่าเดี๋ยวผม ซูมกลับไปทุกท่านดูนะครับนะว่า พระเก๊เนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไร ใช่หมดเลยนี่ นี่นะครับนะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ท่านชม เนาะ อ่าท่านชมนะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันบอกว่าลงธงลงชาตินะนะครับนะมันไม่มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะมันมัน ปลอมมาขายนะครับมันเป็นปูนปัตเตอร์นะครับนั่นเนี่ย เนี่ยปูนปัตเตอร์ที่โอบ โอบแข้งขาหักอะนะครับนั่นเนี่ย นี่ อย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ยที่ผมหักอ่ะเนี่ยเนี่ยนะครับนั่นเนี่ย เนี่ยท่านเห็นไหม เนี่ยผมหักออกมามันไม่มีอะไรหรอกบางท่านบอกผมว่าอ่าอย่าหักนะมันไม่ดีมันไม่ดีได้ไงนะครับพระมันไม่มีอะไรมันเป็นพระเก๊ใช่ไหมปูนหรือโรงงานทำอัดมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรถูกต้องไหมครับของแท้แล้วผมไม่ทำหรอกนะครับนะผมรู้ผมดูออกเห็นไหมเนี่ยมีอะไร เนี่ยทุกท่านบางท่านอาจจะเคยซื้อไปเนี่ยนะผมบอกตรงนะเจ็บเจ็บตัวมาเยอะละนะครับแล้วก็ไอ้พิมพ์ทรงเกศชโยพิมพ์อย่างเงี้ยที่ผมหักไปเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะครับนะ ดูแค่นี้รู้เลยนะครับนะ เนี่ย หนักเปี้ยเลยมันอัดด้วยเครื่องนะนะครับ <laughs> เปละเก๊ะนะครับนะแล้วก็เนื้ออย่างนี้ก็ไม่มี นะครับนี่เห็นไหม เนื้อดงเนื้อดำอะไรมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดเขียว เม็ดแดงเม็ดส้มเม็ดฟ้าเม็ด อะไรมันนักหนาก็ไม่รู้เต็มนะครับเนี่ยเห็นไหมมันบอกก็ใช่ของหลวงปู่ไม่ใช่นะครับนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูมันทำทรงพิมพ์มาเนี่ย ผิดทั้งเนื้อผิดทั้งทรงพิมพ์นั่นแหละนะครับนะแบบนี้ไม่มีนะครับนะเนี่ยหลังแบบนี้อะไรแบบนี้ไม่มีนะครับผมทำให้ทุกท่านดูดูเยอะแยะผ่านไปตั้งหลายแล้วนะครับนะแล้วก็ไอ เนี่ยเป็นพิมพ์ฐานแซมนะ เนี่ยพิมพ์เนี้ยทรงเนี้ยนี่ก็ไม่ใช่นะครับนะเห็นไหมเขาจะมีความคมเห็นไหมสีสกปรกเนี่ยผมขูดผมลอกออกมาก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมเหลี่ยมเนี่ย โครมกริบเนี่ยเห็นไหมเป็นมุมเลยนะครับเป็นเหลี่ยมเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ หลังเสมอเรียบเลยเห็นไหมเนี่ยนี่คือเครื่องปล้ำเห็นไหมนะท่านเห็นไหม คมไหมเนี่ยครับเนี่ยเอาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยคมกริบเลยเนี่ย นะครับนะนี่คือพระเก๊นะครับ เนี่ยดูมันทำออกมาเห็นไหมอันนี้มันบอกว่าเป็นพิมพ์ดอกบัวตูม อ่า มันไม่ใช่นะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านชมดอกดอกบัวตูมอ่ะเป็นอย่างไรนะครับท่านท่านชมพิมพ์นี้ดีนะเห็นไหมดูมันทำออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเอาแป้งอะไรทากาวทาอะไรก็ไม่รู้ติดเต็มเลยครับเนี่ยมันบอกว่าเป็นแป้งรองพิมพ์มันว่าอย่างนี้นะครับนะแท้ที่จริงแล้วไม่มีหรอกนะครับนะร้อยสองร้อยปีแล้วนะครับผมจะบอกให้หลวงปู่โตเนี่ยท่านสร้างก่อนท่านจะมรณภาพนะครับสองร้อยกว่ามีเลยนะครับนะรวมทั้งอายุท่านเนี่ยเห็นไหม คมไหมท่านเห็นอย่างเงี้ยคมไหม